จะพามาดูนะครับ ต้นน้ำนมราชสีห์ที่ผมเก็บมาเมื่อตอนกลางวันนะครับอันนี้ก็จะต้มเลยนะครับเริ่มร้อนแล้วนะครับ แต่เริ่มร้อนแล้ว นี่นะครับอันนี้คือต้นน้ำนมราชสีห์นะครับอันนี้คือใบเตยใส่ให้มีกลิ่นหอมนะครับใบเตยนะครับ แล้วก็จะใส่สมุนไพรอื่นๆตามด้วยนะครับ อันนี้ก็ขิงอ๋อเนี่ยไม่ใช่ข่านะครับใส่ข่ากระชายนะครับกระชายขาวอันนี้ก็ขิงคือพระเอกอยู่แล้วครับขิงครับอย่างนี้ครับ นะครับ นะครับนี่จะใส่เข้าไปนะครับต้มรวมกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะใส่ต้มรวมกันเข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่ครับต้มรวมกันเข้าไปนะครับ ใส่ต้มรวมกันเข้าไป นะครับ เพื่อให้มีรสเผ็ดร้อนนะครับขิงนะครับ ข่าก็เผ็ดร้อนอยู่แล้วกระชายก็เผ็ดอยู่แล้วครับ แล้วก็เราจะ ทานกัน นะครับช่วงที่เดือดแล้วก็ เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับต้มนะครับ เพื่อสุขภาพครับเล่าสู่กันฟังครับ